สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองหนึ่งนะครับตอนนั้นจำได้ไหมครับที่ว่าต้อมได้ทำคลิปไปว่าโดนแมลงบั่วเยอะนะครับตอนนี้ข้าว ช่วงอยู่ในช่วงที่ว่ากำลังจะออกนะเขาฟื้นขึ้นมานะครับแต่ว่าข้างล่างที่ว่าเขาเป็นบั่ว นี่ครับก็ยังเป็นเยอะอยู่เห็นไหมครับที่ว่าต้นแกนๆจะอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับไอ้ที่ไม่โดนเขาก็จะพุ่งสูงขึ้นมานะครับนี่ครับข้าวตองหนึ่งนะครับช่วงนี้เป็นช่วงอะไรนะครับเป็นช่วงข้าวเลอะต้นกลมนะครับพร้อมที่จะออกพร้อมที่จะแทงรวงแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับนี่เห็นไหม อันนี้จะออกแล้วนี่พาหลามจะออกนะครับ ถามว่าจะฉีดยาได้ตอนไหนต้องรอให้เขา ออกให้มากกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับแล้วเราค่อยฉีดยานะครับรอให้เขาแทงเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าช่วงระยะไหนที่ต้องฉีดยานะครับตอนนี้แมลงบั่วก็ยังระบาดหนักอยู่นะครับแปลงนี้ตอนแรกว่า เหมือนจะไม่ได้นะตอนนี้ฟื้นนะครับนี่ เดี๋ยวต้อมให้ดูที่ว่าเป็นแมลงบั่วแล้วเขามันไม่ได้ทุกต้นไงครับข้างบนนะมันมองเหมือนสวยนะแต่ข้างล่างดูดิครับนี่ นี่แมลงบั่วนี่ เห็นไหม นี่ก็บั่วยังอยู่ เนี่ยครับข้างล่างไม่มีเลยไม่ค่อยมีนะมันก็มีเป็นแบบ ส่วนน้อยแต่ก็ถามว่าก็ยังดีนะที่ฟื้นมาได้ขนาดนี้นะครับเนี่ยสำหรับตองหนึ่งนะครับใบสวยมากเลยใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่ตระกูลคล้ายๆแบบ95ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับใบจะใหญ่ นะครับสั่งสมอาหารได้ดีนะครับแต่เขาค่อนข้างที่จะตอบสนองพวกยูเรีย ห้ามใส่ยูเรียเยอะนะครับตระกูล95เนี่ยเห็นไหมนี่ต้นกลมละ อันนี้กลมแล้วนะครับอันนี้เลยถามว่ายังใส่ปุ๋ยได้ไหมช่วงข้าวตั้งท้องนะครับ ไม่ค่อยใส่กันแล้วนะครับถ้าเดินใส่นี่ไม่ค่อยดีแล้วเหยียบแล้วหักเลยต้น ต้นเขากลมมากแล้วนะครับแต่ถ้าใช้โดรนหว่านยังพอไหวอยู่ นะครับก็ยังได้อยู่ นะครับแต่ที่จริงแล้วต้องใส่รอบสุดท้ายเนี่ยใส่น่าจะใส่ไปแล้วนะเมื่อวานต้อมเห็นเหมือนจะใส่เมื่อวาน นะครับใส่ได้นะครับถ้าโดรนบินนะครับแต่ถ้าคนเหยียบเนี่ย ไม่ค่อยดีแล้วต้นมันกลมมันหัก นะครับมันเลยอายุของมันเนี่ย นี่ครับ ตองหนึ่ง ล่างที่ว่าโดนบัวก็เยอะเห็นไหมครับนี่ เนี่ยโดนบัว นี่ คือตอนนี้มันเป็นเยอะนะครับฤดูกาลนี้มันเยอะจริงๆนะแมลงบั่วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะอันของต้อมมันใหญ่โดนเยอะเลยอันเล็กไม่ค่อยเท่าไหร่ ใบใหญ่มากเลยตองหนึ่ง นะครับคุณสมบัติของเขานี่ค่อนข้างจะรวงใหญ่น่าดูแน่เลยต้อมก็ยังไม่เคยเห็นรวงนะ แต่ต้อมมองแล้วคล้ายๆ95ถ้าคล้ายๆ95ก็น่าจะแน่นอนนะนี่เห็นไหมกลมบล็อกแล้ว พร้อมที่จะออกไม่เกินอาทิตย์เนี่ย เนี่ย ออกแน่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนออกอีกทีนึงช่วงการห่างปลาทูนะครับฉีดได้เลยนะครับโพเพออกมาฉีดได้ไม่ใช่ช่วงตากเกสรนะครับ ถ้าช่วง ตากเกสรเนี่ยเขาไม่ค่อยให้ฉีด นะครับเกสรมันจะหลุดนะครับบางทีโดนตัวยาที่เกี่ยวกับเรื่องของยาร้อนหรืออะไรพวกนี้มันจะทำให้ไม่ดีต่อข้าวเลยกลายเป็นเสียแล้วจะส่งผลให้เม็ดดำ ฉีดยาต้องดูด้วยนะครับว่ายาตัวที่เราฉีดเป็น ยาร้อนฉีดช่วง ข้าวได้ไหมช่วงข้าวจะออกได้หรือเปล่า นะครับก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆ นะครับแต่แปลงเนี้ย ต้อมติดตามมาตลอดไงครับที่ว่าโดนแมลงบั่วข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยโดนเยอะนะครับข้างบนโดนเยอะแต่ก็ฟื้นแล้ว นะครับก็ฟื้นเฉพาะ ที่ว่าไม่ได้โดนเนาะอย่างที่โดนที่เป็นย่อมๆอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นย่อมๆเนี่ยอันนั้นคือเนี่ยเป็นแมลงบั่วแมลงบั่วอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหม นี่หลอดอยู่นี่ อันที่ไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับนี่ ฤดูกาลนี้หนักหนาสาหัสฉีดยาเท่าไหร่ก็เอาไม่ค่อยอยู่ขนาดต้อมว่าต้อมคุ้มไข่ไปแล้วยังเอาไม่อยู่เลย ปล่อยนานด้วยแล้วแต่ก็ฤดูกาลนี้โดนกันทุกเจ้าเลยนะครับ นี่พามาดูตองหนึ่ง ช่วงข้าวที่กำลังจะแทงนะครับช่วงจะกั้นหางปลาทู เป็นช่วงที่ต้องการ เขาเรียกว่าการดูแลบำรุงของเขาตั้งแต่ช่วงข้าวท้องแล้วนะครับเราต้องฉีดยาใส่ปุ๋ย นะครับแต่ตอนนี้ รอข้าวโผล่ออกมาประมาณสัก พอเรามองแล้วมองดูแล้วมันพอได้แล้วเราค่อยฉีดยา แต่ปุ๋ย ไม่ทันแล้วครับถ้าใส่ตอนนี้ก็เหมือนไม่ค่อยดีนะ ถ้าถามต้อมนะส่วนตัวนะครับ จะไม่ค่อยดีแล้วเพราะข้าวกลมมาก ข้าวกลมแล้วกลมมากๆเลยพร้อมที่จะออกไม่ใช่กลมธรรมดามันจะออกแล้วไง เนี่ย แต่ชอบใบเขาใหญ่มากใบเขาสะอาดมากเลยไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรเลย ใบสวยมาก นะครับแต่ทุ่งนี้เขาไม่ค่อยเขียวเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่น่าจะใส่ปุ๋ยไม่ใช่ใส่ยูเรียเยอะเพราะว่าเขาน่าจะรู้เพราะเขาเคยทำ95มาเหมือนกัน สำหรับแปลงนี้นะครับก็วันนี้มา ติดตามผลงานตองหนึ่งนะเป็นยังไงนะครับต้อมมองไกลๆมันสวยมากเลย นะครับแต่ก็มีบัวที่โดนบ้างมันเป็นเรื่องปกติเนาะฤดูกาลนี้ถ้าใครทำนาก็จะรู้ๆกันอยู่ นะครับค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเกี่ยวกับเรื่องของแปลงนานะครับเพราะว่าตอนนี้ต้อมก็ทำคลิปลงทุกวันนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่องต้อมสแปมอยู่ ก็เดี๋ยวต้องรอ AI เขาตรวจจับแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามีสแปมเข้ามาเยอะ นะครับเข้ามาเยอะอยู่นะครับส่วน พี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่ไอสนใจตัว หมักข้าวดีดข้าวเด้งอ่ะที่ต้อมทำคลิปไว้อะครับ จะหมดโปรวันที่7นี้แล้วนะก็ถ้าพี่น้องๆท่านไหนสนใจก็รีบนะครับลองไปดูสัก 2-3 ขวดนะครับลองไปหมักดูสักไร่หนึ่งก็ได้หรือ2ไร่อย่างเงี้ย ลองดูนะครับไอตัว เขาเรียกว่าเป็น ไอ ตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งหมักหญ้านะครับไอ1ขวดอะปกติมัน350นะครับตอนนี้มันเหลือ290แล้วครับ1ลัง12ขวดราคาปกติ 4,200 นะครับลดเหลือ 3,480 บาทนะครับแล้วก็แถมกรดอะมิโนเร่งรากขยายกอ500 ซีซี1ขวดนะครับโปรโมชั่นถึงวันที่7มีนานะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจ นะครับติดต่อทางข้อความต้องช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาช่องลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่อง YouTube นะครับหรือโทรหาลุงได้เลยพอต้อมเข้าไปดูตอนนี้ลุงแพ็คของเยอะมากนะครับลุงแพ็คของเยอะมากนะครับ 0994199366 นะครับโทรไปปรึกษาลุงได้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นตัวยาเป็นตัวฮอร์โมนธาตุหลักธาตุรองนะครับหรือเป็นพันธุ์ข้าวอยากจะสอบถามพันธุ์ข้าวหน้าไหนปลูกดีหน้านี้ปลูกข้าวอะไรดีอะไรเงี้ย ลองไปถามลุงเขาได้นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ